ละครชีวิตรักแฝดคนละฝา มาลีวิ่งหนีออกมาร้องไห้คนเดียว ที่สู้อุตส่าห์วางแผนตลบหลังเมย่า แต่ก็แพ้น้องสาวของเธออีกเข้าจนได้ ทำไม ทำไม ทำไมเมย่าถึงได้ใจร้ายนัก เสียใจมากเลยเหรอ คุณหนูมาลี ช่างน่าสงสารจริงๆ ครูละเห็นใจเธอมากรู้ไหม ครูต้องการอะไรกันแน่ ครูเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงได้ทำแบบนี้ ทำอะไร ครูทำอะไร ทำไมจะต้องทำสีหน้าเหมือนโกรธครูอย่างนั้นด้วยล่ะ ก็เข้าข้างฉันที เข้าข้างเมย่าที ครูต้องการอะไรกันแน่ ฉันไม่ลืมหรอกนะ ว่าครูทำอะไรกับฉันไว้บ้าง เรื่องวันนั้น ครูบอกว่าไม่ได้ช่วยชีวิตฉัน ทำไม ทำไมถึงได้โกหกทุกคน โธ่ เห็นใจครูบ้างสิคะคุณหนูมาลี ใครจะไปกล้าบอกว่าช่วยคุณหนูมาลี ในเมื่อเมย่าเขาขู่จะฆ่าครู อะไรนะ เมย่าใจร้ายใจดำถึงขนาดจะฆ่าครูผู้มีพระคุณได้ใช่เหรอ ใช่ เมย่าเขาบ้าไปแล้ว ครูอยากช่วยนะ หนูมาลี แต่ครูทำแบบนั้นไม่ได้ คุณหนูมาลีจะต้องทำเองทุกอย่าง เพื่อที่จะเอาชนะคุณหนูเมย่า ฉันจะไปทำอะไรได้ ในเมื่อตอนนี้ทุกคนก็เชื่อเมย่าไปหมด ขัดขวางสิ ขัดขวางซะ อย่าให้เขาสองคนรักกันได้ เพราะว่าน็อตเป็นของคุณหนูมาลีจำไว้ ครูลิลลี่เป่าหูของมาลีที่นิ่งคิดอย่างตรึกตรอง ทางด้านน็อตเองก็เสียใจมาก ดื่มเหล้าจนเมามาย มีเมย่าคอยปลอบใจอยู่ข้างๆ ดื่มให้เยอะๆนะคะ พี่น็อต ถ้าไม่พอ บอกเมย่า เมย่าจะไปสั่งเพิ่มให้ ทำไมเมย่าไม่ห้ามพี่ล่ะ ทุกครั้งที่พี่กินเหล้า มาลีเขาจะคอยห้ามตลอดเลย เมย่าไม่ห่วงพี่เหรอ ห่วงสิคะ แต่เพราะว่าเมย่าไม่ใช่พี่มาลี เมย่าไม่กล้าขัดใจคนที่ไม่รักเมย่าหรอกค่ะ เพราะขนาดตามใจทุกอย่าง พี่น็อตก็ยังไม่รักเลย เมย่า พี่ขอโทษ พี่ขอโทษที่ไม่ได้รักเมย่า แต่พี่สัญญาว่าพี่จะพยายาม เมย่ารักพี่น็อตมากนะคะ รักมากยิ่งกว่าชีวิตของเมย่าเอง เมย่ายอมแลกทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่พี่น้องเพื่อพี่น็อต ขอบคุณมากนะเมย่า สักวันพี่จะต้องรักเมย่า พี่อย่าเสียใจเลยนะคะ ดื่มเยอะๆ ดื่มให้ลืมความรักครั้งนี้ไปเลย กินว้ยกิน ดื่มให้เยอะๆ ดื่มให้ตายไปเลย วันนี้ข้าได้เงินค่าจ้างมาตั้งเยอะ เอาเต็มที่เลยนะพวกเรา เร็วเร็วกินเลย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  นี่อาร์ต ด้วยคุณเมย่า มีอะไรจะใช้ผมอีกไหม ผมยินดีเลยนะ ถ้าคุณจ่ายงามแบบนี้ ให้ผมทำอีกสักกี่ครั้งก็ได้ ผมยินดี ตรงนี้เสียงดัง ฉันไม่ได้ยินอะไรเลยนอกจากเสียงเพลง ขึ้นไปคุยกันข้างบนไหม ได้สิครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณหนูเมย่า กับงานง่ายๆ แค่ไปแกล้งเป็นผัวพี่สาวคุณ ก็ได้มาตั้ง20,000แล้ว ไม่เป็นไร ฉันยินดีจ่าย มากกว่านี้ฉันก็จ่ายได้ ฉันยังมีงานให้นายทำอีกเยอะ โอ้โห ได้เลยครับ บอกมาได้เลย คุณอยากให้ผมทำอะไรบัญชามาได้เลย ช่วยไปจับตัวเมย่า เอ้ย ช่วยไปจับตัวพี่มาลีมาขังไว้ในวันมั่นที่จะถึงนี้ ทำไมต้องขังเขาด้วยล่ะ ในเมื่อคุณก็ชนะเขาไปแล้ว คุณน็อตก็รังเกียจคุณมาลีไปแล้วนี่ ฉันไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น จับมันไปขังไว้ จะได้ไม่มาขัดขวางวันมั่นของฉัน ได้ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วคุณหนูเมย่า แต่งานนี้จะใช้ฟรีๆไม่ได้หรอกนะ มันต้องมีค่าเหนื่อย พี่สาวของคุณก็ท่าทางฤทธิ์มากใช่ย่อย 20,000 20,000พอหรือเปล่า โอเค จัดให้ แต่ต้องโอนมาก่อนครึ่งหนึ่งนะ แล้ววันนั้นคุณก็มั่นได้อย่างสบายใจเลย ว่าไม่มีพี่สาวของคุณไปขัดขวางแน่นอน มาลีที่ปลอมตัวเป็นเมย่าแอบอัดเสียงไว้แล้วยิ้มพอใจ อย่าคิดว่าฉลาดเป็นคนเดียวนะเมย่า คนอื่นเขาก็มีสมอง เมย่าเข้ามาทำสวยที่ร้านสปา เตรียมตัวเป็นคู่หมั้นของน็อต เธออาบน้ำแร่ แช่น้ำนม พอกหน้านวดหน้านวดตัว ทำเล็บ ทำทุกอย่างเพื่อเตรียมที่จะเป็นคู่หมั้นที่สวยที่สุดของคนที่เธอรัก พี่น็อตจะต้องทั้งรักทั้งหลงฉันมากกว่าหลงอีนางมาลี ฮ่า มีความสุขจริงๆ หญิงสาวนวดหน้านวดตัว ทำเล็บ ทำทุกอย่างเพื่อความสวยงาม เธอจะต้องเป็นว่าที่เจ้าสาวของเขาที่สวยจนโลกตะลึง คุณเมย่าคะ มีคนมาขอพบคุณค่ะ ใคร มีใครจะมาขัดขวางช่วงเวลาแห่งความสุขของฉัน เขาบอกว่าชื่ออาร์ตค่ะ บอกว่าจะรอคุณที่ล็อบบี้ อยากให้คุณออกไปเจอ เอ๊ะ มาทำไมอีกนะ ก็ได้เงินไปแล้วนี่ ยังจะมากวนอะไรอีก บ้าจริงเชียว ว่าไง มีอะไรในอาร์ต เรียกฉันทำไม ขอโทษด้วยนะคุณมาลี ผมจำเป็นต้องทำแบบนี้ อะไร มาลีอะไร เดี๋ยว ฉันไม่ใช่ เดี๋ยว เมย่ายังพูดไม่ทันจบ อาร์ตก็โปะยาสลบ ดังนั้นในวันมั่น คนที่เข้าพิธีมั่นก็คือมาลี พี่สาวของเธอ งานมั่นหมายผ่านไปได้ด้วยดี พี่ดีใจมากไหมคะ ที่ได้มั่นกับเมย่า พี่น็อต หมายความว่ายังไง ทำไมทำหน้าแปลกๆ ก็หมายความตามที่ถาม พี่ยังรักพี่มาลีอยู่บ้างไหม พี่น็อต พี่รักมาลีสิ รักมาก จนตอนนี้พี่ก็ยังรักมาลีอยู่ พี่เคยบอกเมย่าไปแล้วนี่ ว่าการที่พี่จะรักเมย่ามันต้องใช้เวลา ก็แล้วทำไมไม่เชื่อใจเขา ถ้าพี่รักพี่มาลีจริง ทำไมไม่เชื่อใจมาลี ก็มีผู้ชายมาเสนอตัวว่าเป็นสามีของเขาขนาดนั้น จะให้พี่เชื่ออะไรได้อีก เราไม่คิดว่ามันเป็นแผนการของเมย่าบ้างเหรอ เมย่า ทำไมไปใส่ร้ายตัวเองแบบนั้นล่ะ จะเสียใจมากไหมคะ ถ้าฉันจะบอกว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพี่เวลานี้ คือมาลีไม่ใช่เมย่า เฮ้ย นี่คือมาลีเหรอ แล้วเมย่าล่ะ เมย่าไปที่ไหน เมย่าก็อยู่ในที่ที่มาลีจัดเอาไว้ให้แหละค่ะ ฟังนะ ไอ้อาร์ตมันสารภาพหมดแล้ว นี่ค่ะ น็อตเปิดโทรศัพท์ฟังคลิปเสียงที่มาลีแอบอัดเอาไว้ ตอนที่อาร์ตสารภาพความจริงทุกอย่าง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแผนการของเมย่า พี่ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ มาลีเองก็ไม่อยากจะเชื่อ ไม่คิดว่าเมย่าจะเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ แล้วมาลีจะเอายังไง มาลีจะไปพบเมย่าได้เวลาสารภาพแล้ว คราวนี้เธอจะกระชากหน้ากากของน้องสาวเธอ ออกมาให้ทุกคนได้เห็น ก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับตอนนี้ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ